คลิปยาวก่อนสักคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังไม่มีคลิปยาว มื้อนี้เรามีเมนู โอนข้าวปุ้นซาวด้วยค่ะ เพื่อนๆเพิ่นซื้อข้าวปุ้นซาวมากินนำกัน กินหลายๆคนแซ่บๆ มีทั้งแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดนะคะ เลือกเลย ผักสดผักลวก มีทุกอย่าง แซ่บๆนำกันค่ะ ยามเที่ยงยามบ่าย เราต้องมากินข้าวก่อน กินข้าวปุ้นซาว บ่ บ่ได้กินส้มตำกับข้าวปุ้นซาว แซ่บๆนำกันค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็จะมานั่งคุยอยู่หน้าบ้านนะคะ ใช่แล้วกับข้าวได้แล้ว เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะคะทุกคน นี่เหนียวนุ่มเลยแบบนี้เลยค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ สักคลิปก่อนนะคะ ในหนึ่งวันแม่เหมียวก็พยายามลงให้มันได้ครบห้าอย่างนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวภาพนิ่งสตอรี่ข้อความให้มันได้ครบ ถึงจะเป็นศูนย์ <laughs> เราก็ต้องสู้ต่อไป เดือนนี้ค่ะขนาดค่ะ เป็นศูนย์ศูนย์ทุกอันเลย ทุก ทุกอย่างเลย สุดยอดแฮง แต่ว่าเฮาก็สู้คือเก่าค่ะ เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดโดนแล้ว เพิ่นอาจสิทดสอบเฮาอยู่ก็ได้ค่ะ อืม เพิ่นอาจสิทดสอบเฮาอยู่ สู้เหมือนเดิม สู้ สู้ไป
เด้อ จะได้สิไปเฮ็ดงานบ่ายเด้อ
สู้ไปเรื่อยๆคุณ
โอ้ บ่ายสอง
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ร้านนี้
บ่ายโมงครึ่งละแป๊บเดียว
ก๋วยเตี๋ยวก็มี โอเค คลิปยาวเราไม่ต้องเอาสามนาทีก็ได้ เพราะว่าวันนี้คอนเทนต์ตันค่ะทุกคน <laughs> มีหยังก็ลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างคือคอนเทนต์ค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ